ทำไมคนอื่นพูดแล้วมีคนเชื่อ ทำไมเราพูดไม่ค่อยมีใครเชื่อเลย ทำไม Donald Trump ถึงได้รับการเลือกตั้งให้เป็นประธานาธิบดี ทั้งๆที่พูดจาไม่ดีแบบนั้น แล้วเขาก็อาจจะเป็นประธานาธิบดีในสมัยต่อไปด้วยนะ Jonah Berger ผู้เขียนหนังสือเรื่อง Magic Words บอกว่าถ้าสังเกตสิ่งที่ Trump พูดจะรู้สึกได้ถึงความมั่นใจ Confidence ชอบใช้ศัพท์คำว่าแน่นอน มันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ไม่ใช้คำว่าค่อนข้าง เป็นไปได้ หรือว่ามีแนวโน้ม เหมือนที่คนทั่วๆไปมักใช้กัน รวมถึงตัวเอ็มด้วย แล้วทำไมเราถึงชอบใช้คำว่าน่าจะค่อนข้าง เป็นไปได้ที่แสดงความไม่มั่นใจล่ะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิชาการ แพทย์ มักพูดด้วยคำที่แสดงความไม่มั่นใจ ในความรู้สึกเอ็มรู้สึกว่าเขาต้องรับผิดชอบสิ่งที่เขาพูดออกมาค่ะ ถ้ารับรองว่าคนไข้จะหาย แล้วเกิดไม่หายขึ้นมา ญาติคนไข้ก็จะนำสิ่งนี้ไปฟ้องได้ ดังนั้นการที่ผลลัพธ์ไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมได้ ก็เลยไม่สามารถรับประกันได้ ต้องแบ่งรับแบ่งสู้ค่ะ ส่วนตัวเอ็มก็ใช้เหมือนกัน เพราะเอ็มกลัวผิดค่ะ มันยากนะคะ ที่เราจะมั่นใจอะไรได้ 100% ดังนั้นเราก็เลยต้องแบ่งรับแบ่งสู้ป้องกันความเสี่ยงค่ะ แต่คนทั่วๆไปเนี่ย เขาชอบฟังความมั่นใจ เอาแบบชัวร์ๆมากกว่า แม้สุดท้ายสิ่งที่พูดมาจะผิดก็ตามค่ะ เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมือง ไม่มีใครไปนั่งจับจดความพูดของนักการเมือง แล้วพิสูจน์ว่าตกลงมันถูกหรือมันผิดหรอกนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นนักการเมืองนี่นะ ถ้าสมมติว่าเราพูดด้วยความมั่นใจแล้วมันผิด ต่อจากนี้เราไม่เสียเครดิตหรอ เสียเครดิตค่ะ ก็เลยต้องมีวิธีพูดด้วยการโฟกัสสิ่งที่เรามั่นใจมากกว่าสิ่งที่เราไม่มั่นใจ เพื่อให้เราพูดโดยใช้คำที่มั่นใจได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีบริษัทที่มาปรึกษาเรื่องการนำ AI มาช่วยให้ process เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ในฐานะที่ปรึกษาเอ็มก็จะบอกว่า โครงการนำ AI มาเพิ่มประสิทธิภาพในบริษัทจะสำเร็จก็ต่อเมื่อทำตามเงื่อนไข 3 ข้อนี้ ข้อที่ 1 คือ CEO ต้องเป็นคนขับเคลื่อนเอง ข้อที่ 2 คือมีงบประมาณเพียงพอที่จะเปลี่ยนระบบทั้งหมดได้ และข้อที่ 3 คือมีพนักงานในบริษัทที่เชี่ยวชาญด้าน AI มารับช่วงต่อจากที่ปรึกษาเป็นต้น ถามว่าเอ็มบอกว่าโครงการนี้จะสำเร็จอย่างแน่นอนหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะ เอ็มบอกว่าจะสำเร็จได้เมื่อมีเงื่อนไข 3 ข้อนี้ ที่เราค่อนข้างมั่นใจว่าโอกาสสำเร็จมันเกือบจะ 70-80% แล้วล่ะ ถ้าทำได้มีโอกาสสำเร็จสูงเป็นต้นค่ะ ถ้าเราจะพัฒนาตัวเองสำเร็จได้เนี่ย นอกจากจะนั่งฟังแล้วยังต้องนำไปใช้ต่อด้วยนะคะ แต่ว่าเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เอ็มทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป ช่วยกดไลค์กด subscribe ก่อนจะไปต่อด้วยค่ะ
คลิปนี้สนับสนุนโดย careervisaskill.com แบบทดสอบทักษะฝึกให้คุณชนะทุกสนามสมัครงาน การเงินบัญชีการตลาด การสื่อสารหรือความเป็นผู้นำก็สามารถทดสอบได้ฟรีที่ careervisaskill.com ค่ะ
นอกจาก confidence ความมั่นใจแล้วยังมี agency ค่ะ agency หมายถึงอะไร อย่างแรกเลยคือการมอบตัวตน มอบสถานะให้คนที่ฟังค่ะ สถานะบางอย่างเปลี่ยนจากการกระทำเป็นตัวคนที่ทำ หมายความว่า agency เนี่ยคือการมอบตัวตน มอบสถานะบางอย่างให้ค่ะ ยกตัวอย่างดีกว่า เพื่อที่จะเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิม มีงานวิจัยที่ทำร่วมกับเด็กประถมค่ะ ซึ่งปกติเราก็จะเอาแต่เล่น เราก็ไม่อยากเก็บของเล่นใช่ไหมคะ คุณครูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่จะให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันเก็บของเล่น หลายครั้งก็บอกว่า please help ก็คือใช้คำว่า help ช่วยเหลือ ช่วยเก็บของเล่นหน่อยได้ไหม ตอนหลังครูลองทดลองเปลี่ยนจากคำว่า help เป็น helper ค่ะ ก็คือขอให้เด็กๆเนี่ยเป็นผู้ช่วย ผู้ช่วยครูมาช่วยเก็บของ พอเปลี่ยนคำว่า help เป็น helper เปลี่ยนนิดเดียวเลยค่ะ มีเด็กๆมาช่วยเก็บของเยอะขึ้นเยอะเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเด็กๆเขารู้สึกว่าพอเขาเป็น helper เขาได้สถานะที่เปลี่ยนไป ไม่ได้เป็นนักเรียน แล้วเขาก็แค่ทำสิ่งที่ helper ต้องทำอยู่แล้ว ซึ่งก็คือช่วยคุณครูเก็บของนั่นเองค่ะ การกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมที่ดีเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนจากคำกริยาเป็นคำนาม อย่างเช่น ไปวิ่งเป็นนักวิ่งแทน ถ้าเราอยากจะให้ลูกออกกำลังกายเป็นประจำไปวิ่งอย่างสม่ำเสมอเนี่ย เราอาจจะพูดต่อหน้าลูก เวลาที่แนะนำลูกให้คนอื่นว่า อุ๊ย ลูกเขาเป็นนักวิ่ง ก็เลยไปวิ่งตอนเช้าเป็นประจำ แทนที่จะบอกว่าลูกชอบวิ่งตอนเช้าเฉยๆ เพราะว่าลูกก็จะคิดว่าเขาไม่อยากเสียตัวตนไป เขาไม่อยากเสียสถานะความเป็นนักวิ่งไป ก็เลยจะต้องไปวิ่งเป็นประจำ ในทางกลับกันค่ะ เราสามารถใช้ตัวตน ใช้สถานะป้องกันไม่ให้คนทำสิ่งที่ไม่ดีได้เช่นกัน เช่น ถ้าเด็กๆนักเรียนเนี่ยชอบโกงข้อสอบค่ะ พูดว่า don't cheat อย่าโกง มันไม่ค่อยได้ผล ก็ลองพูดว่า don't be a cheater อย่าเป็นคนขี้โกงค่ะ พอบอกว่า don't be a cheater เนี่ย คือมันบอกได้เลยว่าถ้าเขาโกงน่ะ แปลว่าเขาเป็นคนขี้โกง คือทำให้สถานะมันเป็นสิ่งถาวร ดังนั้นเขาก็อยากจะไม่เป็นคนขี้โกง เขาก็เลยจะไม่โกงค่ะ และถ้าไม่อยากให้ใครรู้สึกว่าสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเองเป็นเรื่องถาวร เป็นเรื่องที่เขาจะแปะป้ายเขา อย่างเช่นถ้าเขาพ่ายแพ้ แล้วบางคนก็จะคิดว่าตัวเองเป็น loser ก็บอกเขาไปค่ะว่า Losing doesn't make you a loser คือการแพ้แค่ครั้งเดียวเนี่ยไม่ได้ทำให้เธอเป็นคนขี้แพ้นะ ดังนั้น พอไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนขี้แพ้ เขาก็จะคิดว่าการแพ้ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องชั่วคราว ที่เขาสามารถป้องกันได้ในอนาคต แล้วก็มีกำลังใจที่จะพัฒนาตัวเองลุกขึ้นมา แล้วก็ชนะในที่สุดได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการทดลองค่ะว่าการใช้คำว่า can't กับใช้คำว่า don't แตกต่างกันค่ะ มีการใช้คำว่า can't ซึ่งแปลว่าไม่สามารถ กับ don't คือไม่ ในการทดลองเค้กช็อกโกแลต เค้กช็อกโกแลตที่แสนอร่อย น่าทานมากๆเนี่ย นักวิจัยแบ่งกลุ่มทดลองเป็น 2 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มที่1เนี่ย ให้กลุ่มทดลองพูดว่า I can't eat chocolate cake ฉันไม่สามารถกินเค้กช็อกโกแลตได้ กลุ่มที่ 2 พูดว่า I don't eat chocolate cake ฉันไม่กินเค้กช็อกโกแลต แล้วก็เอาเค้กช็อกโกแลตที่น่าอร่อยมากๆออกมาจริงๆ แล้วก็เสนอให้ทั้งสองกลุ่มค่ะ ผลปรากฏว่า ในกลุ่มแรกเนี่ยหลายคนยอมกินช็อกโกแลตเค้กค่ะ ในขณะที่กลุ่มที่2เนี่ยคนส่วนใหญ่ปฏิเสธการกินเค้กช็อกโกแลตนี้ค่ะ ผลวิจัยก็เลยสรุปว่าการที่พูดว่า I don't eat chocolate cake เนี่ยคือเขารู้สึกว่าเขาเลือกเองว่าเขาไม่กิน เค้กช็อกโกแลต แต่คนที่พูดว่า I can't eat เนี่ยคือการที่เขาโดนบังคับไม่ให้กิน เขาไม่ได้ตัดสินใจเอง ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาสามารถกินได้เขาก็จะกินค่ะ ทั้งนี้เอ็มไม่ได้อ่าน paper งานวิจัยมานะคะ ดังนั้นก็เลยไม่รู้ว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยมีคนที่เขาไม่กินช็อกโกแลตจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าเขาแพ้ ดังนั้นก็เลยอาจจะต้องฟังหูไว้หูนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเอ็มเอ็มกินนะเอ็มชอบกินช็อกโกแลตเค้ก นอกจาก confidence และ agency แล้ว Jonah Berger ผู้เขียนก็ยังมีหลักการอื่น ๆ ที่ช่วยให้เราสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกหลายข้อค่ะ เขาใช้ชื่อ framework ว่า SPEACC ค่ะ แต่ว่าสะกดว่า SPEACC นะคะ S ย่อมาจาก Similarity ค่ะ Similarity เนี่ยก็คือความเหมือน นั่นก็คือเราใช้ศัพท์ที่เหมือนกับผู้ฟังใช้ หรือว่ายกตัวอย่างที่ผู้ฟังเขาสามารถสื่อสารได้ปกติค่ะ อย่างเช่น เวลาที่เอ็มไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยเนี่ย เอ็มก็จะใช้ศัพท์วัยรุ่นเท่าที่รู้นะคะ ก็ไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้น แล้วก็ยกตัวอย่างที่ใกล้เคียงกับเขา เช่นหมีเนยเป็นต้นค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ P Pose Questions คือถามคำถามกลับไป เพราะว่าจะทำให้คนฟังเนี่ย engage กับสิ่งที่เราพูดมากขึ้น ตั้งใจฟังคิดเพื่อตอบค่ะ ข้อ 3 ค่ะ emotion การสื่อสารโดยทำให้คนอ่านหรือฟังรู้สึก คนส่วนมากเนี่ยอ่านบทความยาวๆไม่จบนะคะ แต่มันจะมีบทความบางอย่างที่คนอ่านจบ ซึ่งบทความนั้นไม่ใช่บทความที่ทำให้คนรู้สึกเศร้า แต่เป็นบทความที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าพอตื่นเต้นก็แบบอยากรู้ต่อ คนเขียนพาดหัวข่าวเนี่ยเขารู้เรื่องนี้ดีค่ะ เห็นไหมคะว่า คนชอบแบบทำ clickbait ล่อให้คนคลิกอะค่ะ แต่ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าคนก็จะไม่เชื่อถือเราแล้ว พอเห็นว่าชื่อสำนักข่าวเดิม แล้วก็ชอบเขียนล่อเป้าแบบนี้ คนก็จะรู้สึกว่าเราหลอกลวงเขาค่ะ ข้อที่4เนี่ยคือ agency ซึ่งเอ็มพูดถึงไปแล้วว่าการมอบสถานะเนี่ยช่วยให้คนมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปได้นะคะ และข้อที่ 5 ก็คือ confidence ซึ่งก็การใช้คำอย่างเช่นคำว่าแน่นอน ชัวร์อยู่แล้ว อย่างที่ Donald Trump ชอบใช้ค่ะ ข้อที่ 6 เนี่ยคือ concreteness concreteness เนี่ยเขาเปรียบเทียบกับ abstract concreteness เนี่ยคือสิ่งที่จับต้องได้เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมนะคะ ส่วน abstract คือนามธรรมค่ะ เวลาที่ขายฝันว่าสตาร์ทอัพจะเปลี่ยนชีวิตเนี่ยเขามักจะใช้คำเป็นนามธรรม เป็นภาพกว้างๆ ให้เราจินตนาการเองใช่ไหมคะ ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจว่ามันจะเปลี่ยนยังไงนะคะ อย่างอดัมนิวแมนเจ้าของ WeWork เนี่ยเขาถนัดมากในเรื่องนี้ ฟังเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจว่าตกลงแล้ว WeWork มันเป็นสตาร์ทอัพยังไงนะคะ ฟังแล้วยังไงก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าจะเปลี่ยนชีวิตแบบไหน ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการค่ะ ใครที่กำลังจะขายฝันของเงินลงทุนในธุรกิจทั้งๆที่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลย มีแค่ PowerPoint สไลด์ 10 หน้าเนี่ย เขาก็ต้องการให้นักลงทุนเนี่ยคิดฝันไปเองค่ะ ถึง potential ของธุรกิจศักยภาพที่มันจะเป็นไปได้ในอนาคต ดังนั้นก็เลยใช้ภาษานามธรรมภาพฝันมันจะได้ผลดีกว่าค่ะ เพราะว่าความยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้ามันก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของคนฟังนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำให้คนเชื่อถือในหลาย ๆ ครั้ง เราก็ควรจะพูดในสิ่งที่เราเห็นจับต้องได้ค่ะ ถ้าเราอยากส่งเสริมพฤติกรรมที่ดี เราควรจะมอบสถานะให้ อย่างเช่น be a helper แทนที่จะบอกว่า please help แต่ถ้าเราอยากจะลดพฤติกรรมที่ไม่ดี ก็บอกเขาไปว่า don't be a cheater เพราะว่าการ cheat จะทำให้คุณเป็น cheater การโกงจะทำให้คุณเป็นคนขี้โกง ส่วนถ้าอยากพูดแล้วมีน้ำหนักก็อย่าลืมค่ะ ใช้คำที่หนักแน่นดีกว่าป้องกันความเสี่ยงค่ะ โฟกัสในสิ่งที่เราชัวร์ใช้คำพูดแล้วก็ตัวอย่างที่คนฟังเนี่ยเขาเข้าใจง่าย เขาใช้อยู่แล้วอยู่ในหมู่ของเขาทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเขาได้ง่ายค่ะ แล้วถ้า Career Q&A episode หน้าอยากให้เอ็มพูดเรื่องอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ